อยากจะปูดาดฟ้าด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูป แต่ใครๆ ก็บอกว่าปูไม่ได้ ได้สิคะ แต่ต้องมีวิธีป้องกัน ไปดูกันค่ะว่าทำยังไง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องกับคุณแป้ง รายการที่จะทำให้เรื่องวัสดุก่อสร้างครบจบที่คุณแป้งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แป้งก็อยากจะให้ทุกคนติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะว่าถ้าคุณดูไม่จบเนี่ย คุณอาจจะพลาดเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการก่อสร้างที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันเลย ปูแผ่นพื้นบนดาดฟ้าได้นะคะ แต่จะต้องมีกระบวนการพิเศษในการป้องกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวิธีอะไรบ้าง วิธีการแรกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ชั้นอื่นนะคะ อาจจะไม่มี slope ได้ แต่ชั้นดาดฟ้าจะต้องมี slope เท่านั้นนะคะ เหมือนหลังคาค่ะ น้ำจะได้ไหลลงไปได้สู่ชั้นล่างนะคะ แค่นี้น้ำก็ไม่ขังแล้วก็ไม่รั่วอีกแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะคานจะต้องเรียบค่ะ จะต้องไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ แผ่นพื้นจะได้วางแนบสนิทกับคานอ่ะและที่สำคัญคานนะคะ ก็จะต้องปรับให้เอนลงเล็กน้อยนะคะ หรือว่าเป็น slope เช่นกันค่ะ น้ำจะได้ไม่ขังนั่นเองค่ะ วิธีที่สองนะคะ ชั้นอื่นๆเทคอนกรีตทับหน้าหนาเท่าไหร่ ชั้นดาดฟ้าเทคอนกรีตทับหน้าหนาขึ้นไปอีกค่ะ เช่นปกตินะคะ เทคอนกรีตทับหน้าที่ความหนาห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะ ชั้นดาดฟ้าเทไปเลยค่ะหกเซนติเมตรนะคะ ข้อสามนะคะ คอนกรีตทับหน้าจะต้องผสมน้ำยากันซึมค่ะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยเจ้าของบ้านอาจจะซึมแทนได้เลยนะคะ วิธีที่สี่นะคะ อย่าให้มีรอยต่อในเนื้อคอนกรีต อย่าหยุดเทจะต้องเทให้ต่อเนื่องนะคะ พักแป๊บหนึ่งไปกินข้าวก่อนไม่ได้เลยนะคะ วิธีที่ห้านะคะ เหล็กตะแกรงในคอนกรีตทับหน้า จะต้องมีการเสริมให้ถี่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเหล็กตะแกรงประเภทนี้นะคะ วิศวกรรู้จักกันดีในนามที่เรียกว่า temperature steel ค่ะ เหล็กตะแกรงประเภทนี้จะช่วยป้องกันการแตกร้าวของคอนกรีตทับหน้าในอุณหภูมิที่แบบเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อย่างเช่นเจอแดด เจอลม เจอฝน โดยเฉพาะชั้นดาดฟ้านะคะ เป็นชั้นที่จะต้องมีการเสริมเหล็กเป็นพิเศษ ถามว่าเสริมถี่แค่ไหนใช่ไหมคะ อย่างเช่นชั้นอื่นๆนะคะ เสริมเหล็กทุกๆ ยี่สิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่ว่าชั้นดาดฟ้านะคะ เสริมถี่ขึ้นไปอีกค่ะ เสริมเข้าไปเลยทุก สิบสองถึงสิบห้า เซนค่ะ วิธีที่หกนะคะ เพื่อป้องกันการแตกร้าวของแผ่นพื้นที่วางบนคาน ทำยังไงดี ง่ายนิดเดียวค่ะ ก่อนการเทคอนกรีตทับหน้านะคะ จะต้องมีการเสริมเหล็กยาวประมาณ หนึ่ง เมตร ที่ปลายแผ่นพื้น ระหว่างที่แผ่นพื้นต่อกันตามแนวยาวค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักของของนะคะ ที่แบบวางบนแผ่นพื้นหลังจากที่เทคอนกรีตทับหน้าแล้วเนี่ยทำให้ปลายแผ่นพื้นกระดก เพราะว่าถ้าปลายแผ่นพื้นกระดกเนี่ยก็อาจจะเกิดการแตกร้าวบริเวณที่แผ่นพื้นวางบนคานได้นั่นเองค่ะและวิธีสุดท้ายบริเวณจุดอ่อนของการก่อฉาบ เช่นกำแพงแล้วก็พื้นใช่ไหมคะ จะต้องมีการใส่เหล็กกรงไก่ค่ะ เพื่อป้องกันโอกาสการแตกร้าว เราจะต้องป้องกันให้ได้ทุกจุดเลยนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะแตกร้าวค่ะ ถ้าทุกคนทำได้ครบ เจ็ด ข้อนะคะ แป้งก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในการปูแผ่นพื้นสำเร็จรูปในชั้นดาดฟ้านะคะ แป้งเอาใจช่วยทุกคนอยู่นะคะ สู้ๆค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียว ค่ะ แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จะส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สอง หรือ add Line at dcongroup นะคะอ๋อและถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะกับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นอย่าลืมนะคะ แป้งเข้าใจได้ คุณก็เข้าใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย